Shock Podcast เล่าไปหลอนไป ตอน ปรากฏการณ์เสียงฮัม The Hum เสียงปริศนาที่ตามหลอกหลอน เล่าโดย หมอนค่ะ หมอนค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่ Shock Podcast เล่าไปหลอนไป กับหมอนค่ะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวในคืนนี้ ใครที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ว่ากำลังฟังมาจากที่ไหน หรืออยากฟังเรื่องแนวไหนเป็นพิเศษ ค่ำคืนนี้หมอนไม่ได้มีเรื่องเล่าจากทางบ้าน หรือตำนานสยองขวัญที่เล่าต่อๆกันมา แต่จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับปรากฏการณ์ปริศนาเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลก เป็นความหลอนที่ไม่ได้มาจากวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับ แต่อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่า เพราะมันคือเสียงที่กัดกินโสตประสาทของผู้ที่ได้ยินเพียงลำพัง คุณเคยไหมคะ ที่อยู่ในความเงียบงันของยามค่ำคืน แต่กลับรู้สึกเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ตลอดเวลา เป็นเสียงทุ้มต่ำ คล้ายเสียงเครื่องยนต์ดีเซลที่จอดติดเครื่องอยู่ไกลๆ คุณพยายามเงี่ยหูฟัง พยายามหาที่มาของมัน แต่ก็ไม่พบ เดินออกไปนอกบ้าน เสียงนั้นก็หายไป แต่พอกลับเข้ามาในบ้าน เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ เมื่อคุณหันไปถามคนที่อยู่ข้างๆ เขาคนนั้นกลับบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนเพียง 2% บนโลกใบนี้ ที่ได้ยินเสียงที่เรียกว่า The Hum ค่ะ The Hum คือชื่อเรียกของปรากฏการณ์เสียงความถี่ต่ำลึกลับ ที่มีรายงานการได้ยินจากผู้คนในหลายพื้นที่ทั่วโลกค่ะ และเรื่องราวที่หมอนจะนำมาขยายความในวันนี้ เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังท่านหนึ่งของเรา เขาใช้นามแฝงว่าคุณอาทิตย์ค่ะ คุณอาทิตย์เล่าว่าเขาต้องต่อสู้กับเสียงปริศนานี้มานานกว่า 2 ปี เป็น 2 ปีที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล หมอนขออนุญาตนำเรื่องของคุณอาทิตย์มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อคุณอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่คอนโดแห่งใหม่ในย่านชานเมืองของกรุงเทพค่ะ เป็นคอนโดที่ค่อนข้างเงียบสงบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการหลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน คืนแรก ๆ ก็ปกติดีค่ะ แต่พอเข้าสัปดาห์ที่ 2 เขาก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ มันเป็นเสียงหึ่งหึ่งทุ้มทุ้มๆที่ดังขึ้นมาในตอนดึก ตอนแรกเขานึกว่าเป็นเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ของห้องข้างๆ หรืออาจจะเป็นเสียงเครื่องปั่นไฟของโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่ไกล แต่เสียงมันดังต่อเนื่องและสม่ำเสมอเกินไปค่ะ คุณอาทิตย์เล่าว่ามันไม่ใช่เสียงที่ดังจนน่ารำคาญในตอนแรกครับพี่หมอน มันเป็นเสียงที่รู้สึกได้มากกว่า มันสั่นอยู่ในอกของผมเบาๆ บางทีก็รู้สึกเหมือนมันสั่นไปถึงฟันกรามเลยค่ะ ความหลอนมันเริ่มขึ้น เมื่อเขาชวนแฟนมานอนค้างที่ห้องเป็นครั้งแรก คืนนั้นเสียงมันดังชัดเป็นพิเศษ คุณอาทิตย์นอนพลิกไปพลิกมาจนแฟนของเขารู้สึกตัว แฟนเขาก็ถามว่าเป็นอะไรนอนไม่หลับหรอ คุณอาทิตย์เลยถามกลับไปว่า ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงเหมือนเครื่องยนต์น่ะ แฟนของเขาเงียบไปพักหนึ่ง ตั้งใจฟัง แล้วก็ส่ายหัว ไม่นะ เงียบจะตาย คำตอบนั้นทำให้คุณอาทิตย์ใจหายวาบเลยค่ะ เขาเริ่มเดินหาที่มาของเสียง ปิดแอร์ ปิดตู้เย็น ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างในห้อง แต่เสียงนั้นก็ยังอยู่ และที่แปลกคือมันดังชัดที่สุดเมื่อเขาอยู่ในห้อง แต่พอเปิดประตูออกไปตรงโถงทางเดิน เสียงกลับเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน หลังจากคืนนั้นชีวิตของคุณอาทิตย์ก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ เสียง The Hum ดังขึ้นทุกคืน มันเริ่มรบกวนการนอนของเขาอย่างมาก เขาตื่นมากลางดึกทุกคืน ด้วยความรู้สึกอึดอัดและปวดหัวตุบๆ เขาเริ่มมีปากเสียงกับแฟนบ่อยขึ้น เพราะทุกครั้งที่เขาบ่นเรื่องเสียงนี้ แฟนของเขาก็จะมองด้วยสายตาที่เป็นห่วงและไม่เข้าใจ จนบางครั้งก็หลุดปากออกมาว่า เธอคิดมากไปเองหรือเปล่า คำพูดนี้มันกรีดลึกลงไปในใจของคุณอาทิตย์เลยค่ะ เขาเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว และตั้งคำถามกับตัวเองว่า หรือเขาจะบ้าไปแล้วจริง ๆ เขาไปคุยกับนิติบุคคลของคอนโด แต่ก็ไม่มีใครร้องเรียนเรื่องเสียงแบบเดียวกับเขา ช่างของอาคารก็เข้ามาตรวจสอบและไม่พบความผิดปกติใด ๆ คุณอาทิตย์หมดหนทาง เขาเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอย่างบ้าคลั่ง ลองพิมพ์ keyword มั่วๆไปว่า เสียงหึ่งหึ่งในหัว เสียงเครื่องยนต์ตอนกลางคืน จนกระทั่งเขาไปเจอกับฟอรัมออนไลน์แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คนที่ได้ยินเสียงแบบเดียวกับเขาเป๊ะๆจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ คุณอาทิตย์บอกว่าวินาทีนั้นเขาทั้งดีใจและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ดีใจที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้บ้าไปคนเดียว แต่ก็กลัวที่ได้รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ มันคือปรากฏการณ์ลึกลับที่ไม่มีใครหาคำตอบได้ เรื่องราวของคุณอาทิตย์จบลงที่การตัดสินใจย้ายออกจากคอนโดที่เงียบสงบแห่งนั้นค่ะ แต่เขาไม่ได้ย้ายไปที่ที่เงียบกว่าเดิมนะคะ เขากลับเลือกย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เก่าๆ ที่ติดกับถนนใหญ่ และใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า เขาค้นพบวิธีแก้ปัญหาของตัวเองโดยการใช้เสียงหนวกหู เพื่อกลบเสียงที่น่าขนลุก เสียงรถราที่วิ่งไปมาทั้งคืน เสียงประกาศของรถไฟฟ้า มันดังพอที่จะกลบเสียง The Hum ที่เขาได้ยินได้ ทุกวันนี้ผมหลับได้ดีขึ้นครับพี่หมอน คุณอาทิตย์เล่าทิ้งท้าย แต่ผมก็ต้องแลกมันกับความสงบที่ผมเคยโหยหา และบางคืนนะคะ ในช่วงตี 3ตี 4ที่รถบนถนนเริ่มซาลง ผมยังได้ยินมันอยู่เลย มันดังแว่วแววมาจากที่ไกลๆ เหมือนจะย้ำเตือนผมว่ามันไม่เคยหายไปไหน มันแค่รออยู่ในความเงียบ รอวันที่ผมจะกลับไปหามัน ขอบคุณเรื่องราวจากคุณอาทิตย์นะคะ เป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นภาพของ The Hum ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เรื่องของคุณอาทิตย์สะท้อนให้เห็นถึงความน่ากลัวของปรากฏการณ์นี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ มีทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมามากมายเพื่อพยายามอธิบายมัน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดทางอุตสาหกรรม เช่น โรงงาน ท่อส่งก๊าซแรงดันสูง ที่การสั่นสะเทือนของมันก่อให้เกิดคลื่นเสียงความถี่ต่ำ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น การสั่นสะเทือนของเปลือกโลก หรือคลื่นในมหาสมุทร เสียงที่ร่างกายสร้างขึ้นเอง เช่น อาการหูแหว่ว tinnitus หรือ spontaneous otoacoustic emission และแน่นอนค่ะ ทฤษฎีสมคบคิดที่เชื่อมโยงไปถึงการทดลองของกองทัพ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาว ความน่ากลัวของ The Hum ไม่ได้อยู่ที่เสียงของมัน แต่อยู่ที่ผลกระทบที่มันมีต่อจิตใจค่ะ ความเครียด ความเหนื่อยล้า และความรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นบ้า มันกัดกินชีวิตของคนอย่างช้าๆ เหมือนที่คุณอาทิตย์ได้เจอมากับตัว เรื่องราวของ The Hum จึงเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจค่ะ ว่าความน่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่มองไม่เห็น แต่อาจเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยินต่างหาก เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ เป็นเสียงจากโลกแห่งความจริง หรือเป็นเสียงที่ดังขึ้นมาในหัวของคุณเพียงคนเดียว คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองฟังเสียงรอบๆตัวให้ดีนะคะ ในความเงียบนั้นมีเสียงอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ใน Shock Podcast เล่าไปหลอนไปสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดีค่ะ